สวัสดีกับเจ็ดสิบห้าคนดูแม่ๆครับอยากได้รัฐบาลวันนี้กดไลค์กดแชร์ด้วย ผมจะปล่อยรัฐบาลไลน์นี้ไลน์นี้ไลน์ไลน์นี้ เลยนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ช่วงนี้มันปิดกั้นการมองเห็นใครเห็นนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครจะได้แชร์ด้วยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับการแชร์ไม่ผิดกฎหมายไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันแล้วก็ระวังมิจฉาชีพปักลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับรัฐบาลงวดนี้ทำมาได้เด่นศูนย์กับเด่นเจ็ดขอฟันที่ศูนย์ขอท้าถ้าไม่มีศูนย์ผมจะมาเต้นเพลงเขมรนะที่มันทำจังซี่มาแล้วก็เฮ็ดจังไดวะ ผมหาบ่เจอเมื่อกี้ผมว่าผมไปเปิดเบิ้งมันบ่เจอไหม เออนี่ท่าจังซี่ไหม นี่นี่ สิมาเต้นแบบนี้เบิ้งแล้ว แล้วก็ถ้ามันไม่มีศูนย์นะผมจะมากินไข่ ไข่อะไรนะที่มันเป็นไก่ตัวตัวน่ะ เออ ไก่ไข่เขาเรียกไข่อะไรนะไข่ไข่ข้าวเหรอ ไข่อะไรครับไข่ที่มันเป็นตัวตัวน่ะ ไข่ที่เขาเอาไปเอาไปย่างน่ะที่เขาเอาไปย่างแล้วมันเป็นตัวโตน่ะ ผมจะมากินโชว์ <laughs> แล้วผมก็สิมาฮากโซเพราะว่าผมก็กิน แล้วผมมั่นใจงวดนี้นะรัฐบาลต้องมีศูนย์ อันนี้รัฐบาลนะครับ เดี๋ยวถ้าเจ็ดร้อยผมป้อยเลยแม่แม่กดหนึ่งไหมผมกดไลค์อีกคนละหนึ่งแชร์แล้วไม่บ่มีที่ซื้อที่แทงกดลิงก์ด้านล่าง เอาเครดิตห้าสิบบาทเนี่ยผมบ่เห็นคอมเมนต์อย่างเลย ไข่อะไรไม่รู้ที่มันเป็นตัวแม่ผมบ่กินไข่อันนั้นน่ะ เออเดี๋ยวผมสิ <laughs> คันผมได้กินเนี่ยผมสิฮากหน้าไล่สดนั่นแหละว่าเลย โอ้ยถ้าครับงวดนี้นะรัฐบาลฟันศูนย์ นอยวีล่างสามแปดวันนี้เก็บครบสามรอบ ผมลงให้ครับ ในด้อมมาดูแม่เบิ้งในด้อมเด้อ ผมจะให้แม่ดูในด้อมใครยังไม่กดเข้าด้อมน่ะเดี๋ยวให้สแกนไลน์แล้วเข้าด้อมไป ด้อมมื้อนี้บอกแล้วว่าสาม ที่บ้านเรียกไข่ข้าวนั่นแหละไข่อีหยังโมฮู้แม่ผมผมบอก ผมซิมาฮากโซเลย <laughs> ผมว่ากินไข่ลูกเออแม่เขาเอิ้นไข่ลูกเอาใครกดใครยังไม่กดเข้าด้อมกดเข้าด่วนเดี๋ยวนี้ครับ อันนี้ด้อมของผมจริงๆนะมาชี้แจงตรงนี้แล้วครับแล้วแนวทางอ่ะจะลงให้นอยกับลาวแล้วก็มีรัฐบาล นะครับเอาไว้เพราะว่าตอนนี้เพจมันปิดกั้นหนักแห่ง อ่ะนี่ให้เบิ้ง นี่เห็นไหม ฮานอยวันนี้ เจ๋งไหมครับเจ็ดร้อยคนดู นี่ ฮานอยวันนี้เข้าสามสามเจ็ดเจ็ดแล้วเมื่อกี้พี่ๆเขาบอกว่ามันออกสามแปดเป็นตัวอัดหนักเลย ใช่ไหมสามแปด อ่าเป็นตัวสามแปด <coughs> ไข่ที่เป็นลูกๆนะบ่ไข่ที่มันเป็นตัวๆนะแม่ผมซื้อมากินให้เบิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้แอดมินเบิ้งให้เด้อ อ่ะ กดเข้าด้อมครับกดเข้าด้อม ผมเดี๋ยวจะปล่อยไทย ส่วนอันนี้จะเป็นตำไทยครับตำไทยงวดนี้ถ้าเลยคันว่ามีศูนย์ไอติมให้หนึ่งไม่เอกให้ศูนย์เออเอาจับเลยศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สิมาป่ะ งวดนี้ต้องมีศูนย์แต่ว่าผู้ว่าสิมาบนมาล่างอันนี้รัฐบาลป้อยแล้วฝากแม่แม่พี่ลง YouTube นำเด้อนำเสนอนำงวดนี้รัฐบาลครับให้เด่นศูนย์กับเด่นเจ็ดหลักศูนย์นะครับตัวจอจะมีศูนย์สี่ศูนย์สามหนึ่งศูนย์นะครับเลขรองจะเป็นเจ็ดสามเจ็ดแปดสามตัวให้ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเลขลักตัวเดียวจะเป็นเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนเลขอัดงวดนี้จะเป็นเลขหนึ่งเจ็ดแล้วก็ศูนย์หก อันนี้รัฐบาลแบบใหม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือตัวลักครับตัวชอบตัวเดียวโดดๆมาเล็ดเดียวอันนี้จะเป็นเลขมักแหงอัดหนักๆศูนย์หกแล้วก็หนึ่งเจ็ด ถ้าย่านกับหัวก็คือศูนย์เก้าไปด้วยนะครับมีแค่นี้มีให้แค่นี้แล้วก็ถ้ามันไม่มีศูนย์นะผมจะมากินไข่ ไข่อะไรนะที่มันเป็นไก่ตัวตัวน่ะ เออ ไก่ไข่เขาเรียกไข่อะไรนะไข่ไข่ข้าวเหรอ ไข่อะไรครับไข่ที่มันเป็นตัวตัวน่ะ ไข่ที่เขาเอาไปเอาไปย่างนะที่เขาเอาไปย่างแล้วมันเป็นตัวโตนะ ผมจะมากินโชว์ <laughs> แล้วผมก็สิมาฮากโซเพราะว่าผมก็กิน แล้วผมมั่นใจงวดนี้นะรัฐบาลต้องมีศูนย์ อันนี้รัฐบาลนะครับไข่อะไรไม่รู้ที่มันเป็นตัวแม่ผมก็กินไข่อันนั้นนะ เออเดี๋ยวผมสิ <laughs> คันผมได้กินเนี่ยผมสิฮากหน้าไล่สดนั่นแหละว่าเลย โอ้ยถ้าครับงวดนี้นะรัฐบาลฟันศูนย์